ดีใจที่มีกันครับและกันในชีวิตกับอีกหนึ่งโมเมนต์หวานๆนะฮะของคู่เพื่อนซี้นี่สองสาว สวยจาก BNK48 ออนแล้วก็ตาหวานครับ ที่ล่าสุดก็ได้มาพูดคุยแบบเป็นกันเองครับเล่าถึงความสนิทสนมให้แฟนๆ ได้อมยิ้มผ่านไลฟ์จนทำให้แฟนคลับแห่ส่งความคิดถึงผ่านแฮชแท็ก TrueInsideHDx ออนตาหวาน แล้วก็ TrueInsideHD X OTW หรือออนตาหวานเนี่ยนะครับจนขึ้นเทรนด์ Twitter แบบนี้เลยครับ นอกจากนี้นะครับทั้งสองสาวก็ยังได้เผยถึงความพิเศษของเพลง River ของสาวออน เพลงฟังสบายๆ ที่ก็มีท่อนแรปจังหวะเพลงโซล ส่วนเพลง โยคาเซโนะชิวาสะนะครับพระจันทร์เสี้ยวของสาวตาหวานกับสไตล์อวดเสียงคุณภาพให้แฟนๆได้ฟังกันแบบใจละลายไปลองฟังกันดูครับ
ซิงเกิลของเราอยู่ในโปรเจกต์ของ Starlight Verb of Feeling นะคะ ของตาหวานก็จะเป็นเพลง Yokaze no Shiwaza หรือว่าเพลงพระจันทร์เสี้ยวค่ะ ก็ได้ปล่อยออกไปแล้วนะคะ ก็แฟนๆทุกคนก็รู้สึกเซอร์ไพรส์เพราะว่าบางคนก็บอกว่าชอบเพลงนี้อยู่แล้วอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่คิดว่าเราจะมาทำในเวอร์ชันนี้ที่มันรู้สึกว่า เข้าถึงแบบอารมณ์ความรู้สึกของเพลงมากขึ้น ดีใจที่แฟนๆทุกคนเขาชอบเสียงกระแสตอบรับดีมากเลยค่ะ ก็แฟนๆก็บอกว่าต้องฟังหนึ่งครั้งก่อนนอน ก็ดีใจดีใจที่ทุกคนชอบเพราะพวกเราทั้งห้าคนเนี่ยก็ตั้งใจทำผลงานชิ้นนี้ออกมามากๆเลยค่ะ
ก็อันนี้จะ ค่อนข้างติดนะในความรู้สึกหนู คือตอนแรกมัน unplug คือจะมีแค่กีตาร์ไฟฟ้าอย่างเดียวกับจังหวะ เป็น drum ไฟฟ้าอะไรเงี้ย คือมันแบบน้อยมากจน หนูรู้สึกว่าเหมือนครูก็เห็นด้วยเหมือนกันว่าของหนูมันต้องดูมีวาไรตี้แปลกๆพูดไม่ถูกเหมือนกัน คือของหนูไม่ได้ใส่ร้องเหมือนตาหวานอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบ เออเราอยากใส่อะไรไปเพิ่มดี แล้วก็เหมือนเพลง River มันเป็นเพลงที่เอ่อพอเอามาที่จะ cover มันยาก แล้วมันเป็นเนื้อเนื้อเพลงที่ค่อนข้างแบบสู้ชีวิตอะแล้วมันค่อนข้างแตกต่างจากเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันสู้ชีวิตจริงๆแบบลุยข้ามไปข้ามไม่ได้ you can do it ข้ามแม่น้ำกว้างใหญ่เฮ้เฮ้ โอ้โห ครูบอกว่า feeling ตอนนั้น แล้วคือเหมือนครูแบบให้จินตนาการอะคืออย่าง ถ้าเป็นสาวร้องก็คงแบบมีขั้นของเขาเขาเรียกว่ายังไงอะออกแบบการร้อง เอออย่างของหนูอะคือแล้วแต่ feel ในตอนห้องอัดเลยค่ะ ก็คือคือถ้ามาร้องแบบร้องสดหรือร้องอะไรคือ ก็จะแตกต่างกับ original
มันจะไม่เหมือนแล้วแต่
แล้วแต่ feel แล้วแต่
feel ในวันนั้น
feel เพลงเนี้ยคือแล้วแต่ feel ค่ะ
ถ้าวันนั้นสมมติว่าตื่นมาง่วงๆก็จะร้องแบบมึนๆเออถ้าเกิดวันนั้นตื่นมา energy เยอะก็จะคงแบบว่าเออ
ที่เห็นอยู่ เอออะไรคือเราแล้วแต่จริงๆก็คือครูเขาดีไซน์ให้มาเป็นแบบนี้ พอมานั่งฟังเอ้ยลองลองไปได้ยังไง ยากอยู่นะ มันมีหลบต่ำหลบอะไรอย่างเงี้ยคือก็ไม่รู้ทำได้ยังไงในตอนนั้นแบบไม่รู้เหมือนกันเลยอะ
แสดงว่าแฟนๆจะได้ฟังเพลงนี้ก็คือต้องแบบรอลุ้นว่าเอ๊ะวันนี้ออนจะเป็น feel ไหน
วันนี้เป็นใช่ค่ะ
ก็ไปลุ้นกันในแฟนมีต
รอบแรกกับรอบที่สี่ก็ร้องไม่เหมือนกันนะคะ
ถ้างั้นต้องซื้อหมดสี่รอบเลย
ก็สี่รอบไม่รู้ว่าออนร้องยังไงสี่รอบค่ะ
เพราะจะสิเหรอ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ